ค่ะก็มาสวัสดีกันนะคะ คลิปนะคะที่หลายๆคนนะคะเป็น เอฟ ซี ของแม่ลอยนะคะงวดนี้ ประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะแม่ลอยฝันแล้วนะคะ ฝันเข้าช่วงเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะคะเอาเป็นว่าก็ขอให้เป็นแนวทาง ที่ทุกคนตีกันถูกนะคะเพราะว่าเหมือนเดิมค่ะ ช่องก็ตีไม่ถูกนะคะ คราวนี้ก็ฝันเกี่ยวกับรัชกาลที่สิบนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูว่าแม่ลอยฝันยังไงนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะ วันนี้แม่ลอยซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้แล้วนะคะแม่ลอยบอกขอถูกลอตเตอรี่หน่อยเถอะนะคะไม่ว่ารางวัลใดรางวัลหนึ่งนะคะ ลืมถามไปว่าซื้อตัวไหนซื้อเลขอะไรนะคะ เดี๋ยวไว้ยังไง มาลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่า จะเป็นยังไงขอให้ทุกคนนะคะรับชมรับฟังตีความฝันไปด้วยกันนะคะ ย้ำเน้นเป็นแค่แนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดพิจารณานะคะในการนะคะนำตัวเลขไปเสี่ยงโชคนะคะ ค่ะขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคะงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะคือ แม่ลอยไม่ได้ฝันนะ แต่มีแต่เรื่องจริงนะคะ เป็นแนวทางนะคะ และ เหมือนจะมีดวงนะคะเหมือนแม่ลอยปีใหม่นี้เหมือนจะมีดวงนะคะขนาดไม่ฝันยังถูกนะคะ เลขล่างนะคะเพราะแม่ลอยซื้อเลขประทัดนะคะบอกให้เราซื้อด้วย แม่ลอยบอกว่าทำไมไม่ซื้อทำไมไม่ซื้อฮะหนึ่งห้ากับหกสองแปดน่ะ คือคนไม่มีดวงเขาบอกมาให้ตายก็ ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ แม่ลอยได้นะคะหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งนะคะ เต็มเต็มนะคะจัดไปก็ขอให้แม่ลอยโชคดีมีเงินใช้ในช่วงตรุษจีนนะคะแต่ก็ไม่เยอะค่ะ แม่ลอยนะคะซื้ออย่างที่บอกค่ะตามภาษาคนแก่นะคะไม่ได้ซื้อมากมายนะคะ ใบสองใบนะคะลอตเตอรี่แค่นั้นเองนะคะถูกมาก็ หลักพันนะคะพอเป็นค่าขนมนะคะ ช่วยได้ <laughs> แค่นี้เขาก็มีความสุขแล้วนะคะแต่ที่สำคัญเขาก็อยากให้ ทุกคนนะคะที่รับชมคลิปในช่องกำไลชีวิตกำไรบุญถูกกันนะคะเอาเป็นว่ามามาดูงวดนี้กันดีกว่านะคะที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ ก็นะคะบอกไว้เลยนะคะว่าแนวทางตัวเลขงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด งวดนี้แม่ลอยฝันก่อนเช้าวันพฤหัสบดีที่สิบสามนะคะ ก็เดือนนี้แหละนะคะช่วงใกล้ๆหวยจะออกนี่แหละค่ะ ตอนเช้าได้โทรคุยกับแม่ลอยนะคะ แล้วแม่ลอยก็บอกว่าฝันดีงวดนี้ฝันดีมากนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะตีเป็นเลขอะไรนะคะ ให้ทุกคนนะคะช่วยกันตีหน่อยนะคะ มาค่ะ ฟังกันเลย ค่ะมาเลย ฟังความฝันแม่ลอยนะคะสั้นๆชัดๆนะคะ เน้นๆนะคะ ประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ เขาเรียกว่าสั้นเหมือนเดิมแต่ มีความหมายนะคะ แม่ลอยฝันว่า เห็นรัชกาลที่สิบ นั่งทานข้าวอยู่คนเดียว สถานที่ที่ไหนไม่รู้นะคะเอาเป็นว่าแม่เห็นนะคะท่านกินข้าวนะคะ อันนี้คือขออนุญาตนะคะพูดศัพท์แบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะเข้าใจง่ายๆนะคะ แม่นะคะแม่ลอยนึกยังไงก็ไม่รู้นะคะ ไปสอยสตอมาหนึ่งฝักใหญ่สตอสตอภาคใต้เพราะว่าแม่ลอยเป็นคนใต้นะคะ สตอแม่บอกสตอฝักใหญ่งามหนึ่งฝักนะคะ ตั้งใจจะนำไปให้ท่านนะคะได้กินด้วย แต่สตอฝักใหญ่ฝักงามฝักนี้ มีเม็ดสตอนะคะ อยู่แค่สองเม็ด นี่ไงปริศนาช็อตเด็ดตรงนี้นี่เองนะคะ อ่าช็อตเด็ดมีสองช็อตก็คือรัชกาลที่สิบกับสตอฝักใหญ่งามๆเนี่ยหนึ่งฝักแต่มีสองเม็ด เอาไปให้ท่านกินกับข้าว นั่น ฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงคะ ใคร รู้สึกว่าตีเลขได้ รีบบอกด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆสองเม็ด มันสองศูนย์ไหมคะ นั่น คือมันใช่อ่ะนะคะ แต่ไอ้ฝักเดียวเนี่ยสิมันจะหนึ่งสองศูนย์หรือเปล่า มาค่ะมาค่ะช่วยกันแปลฝันดีกว่านะคะช่วยกันแปลฝันหน่อยนะคะใครแปลว่ายังไงเป็นยังไงกันบ้างนะคะงวดสิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี้อยากถูกหวยนะ เอาเป็นว่าสองตัวก็ได้สามตัวก็ได้นะคะ ใครคิดว่ายังไงถูกตัวไหนนะคะแต่ นะคะทางช่องคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสองประเด็นที่บอกไปเลยนะคะก็คือหนึ่งเกี่ยวข้องกับประวัติเนาะ เรียกว่าเลขส่วนพระองค์ของรัชกาลที่สิบนะคะ น่าจะมาและก็สองน่าจะเกี่ยวข้องกับปริศนาสตอนะคะที่หนึ่งฝักงามสองเม็ดนี่แหละ ไม่ นะคะ อย่างใดก็อย่างหนึ่งอย่างแน่นอน มันรู้สึกมาแปลกๆเหมือนงวดโน้นนะคะ แล้วลูกของเราก็คือวันที่สองกรกฎาคมสองห้า หกสามนะคะที่พี่สาวก็ฝันว่าแขนหักนะมันตรงกันอีกแล้วนะคะ แล้วพี่สาวเขาก็เกิดนะคะกรกฎานะคะเกิดเดือนเดียวกับรัชกาลที่สิบน้องชายก็เกิดรัชกาลเกิดเดือนเดียวกับรัชกาลที่สิบด้วย มันมาในแนวทางเดียวกันนะคะนะ อาม่าหลานๆนะคะมาในทางเดียวกันเลยลุ้นอีกแล้วความรู้สึกมัน เหมือนจะได้ตัวเลขนะคะ นะขอให้ถูกเถอะนะ ค่ะก็แนวทางตัวเลขเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่สิบก็มี นะคะอายุท่านนะเจ็ดสิบสองย่างเจ็ดสิบสามท่านเกิดยี่สิบแปดนะคะเดือนเจ็ดนะคะกรกฎาคมสองสี่เก้าห้านะก็เกิดวันเดียวกับลูกสาวของเราที่ฝันนะก็คือวันที่ยี่สิบแปดเดือนเจ็ดนะคะ รหัสพระองค์ เก้าศูนย์สี่ รหัสพระองค์นี่รู้สึกว่านะคะทุกคนนะคะลุ้นนะคะทุกงวดนะคะมาแรงตลอดนะคะแต่ออกยากนะคะก็ตีเอานะคะ เลขเก้าศูนย์ ศูนย์เก้านี่ก็มาบ่อยนะคะ เก้าสี่ หกสี่นะคะแต่สามตัวนี่ไม่ค่อยมานะคะมาสองตัวเนี่ยมาได้นะคะ เก้าสี่ก็อย่าลืมหกสี่ เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ก็เป็นอายุของนะคะลูกชายนะคะ นั่น มันก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันนะคะ อาม่าหลานๆนะคะงวดนี้นะคะรู้สึกตื่นเต้นอีกแล้วนะคะรู้สึกมีลุ้นๆนะคะมาในทำนองเดียวกันเลย นะคะใครคิดเห็นเป็นเช่นไร รีบช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะพรุ่งนี้หวยจะออกแล้ววันที่สิบหกแล้วนะคะ ช่วยอบอกตัวเลขกันบ้างนะคะจะได้มีแนวทางซื้อกันนะคะ นี้ก็คือปริศนานะคะสตอนะคะเขียนเอาไว้นิดนึงนะคะมีสองเม็ดนะคะคือพยายามย้ำไว้ในคลิปนะคะมีสองเม็ดคาดว่ามีศูนย์ รู้จะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ขึ้นลง นะคะ ก็ว่าไปอันนี้ก็พยายามเน้นเอาไว้นะคะว่ามันเป็นปริศนาจริงๆนะคะเผื่อเลยนะคะศูนย์ต้องมานะคะ สองต้องมา หรือไม่ก็มีขึ้นมีลงเพราะว่าแม่สอยข้างบนแล้วลงมาข้างล่างมันมีขึ้นมันมีลงนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ก็ว่าไปนะคะขึ้นลง จัดไปค่ะ ใครมีความเห็นเหมือนกันนะคะอย่าพลาดไปเสี่ยงเลยนะคะ อย่างละใบนะคะเผื่อลุ้น ท้ายนะคะอยากจะบอกนะคะทางช่องกำไลชีวิตกำไรบุญนะคะชัดๆนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ติดตามได้ถ้าชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า ทางช่องตั้งใจนะคะนำแนวทางมานะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้รับชมรับฟังนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะรบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะคะไว้เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะได้ทำนะคะให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะคะทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะขอทุกท่านแปลฝันของแม่ลอยถูกกันนะคะ อขอให้มีโชคนะคะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนี้นะคะไม่ว่าจะรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ตามนะคะก็ขอให้ได้นะคะลอตเตอรี่นะคะอย่างละใบสองใบสามใบนะคะ ลุ้นพองามนะคะเดี๋ยวเผื่อนะคะเอาไว้นะคะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นค่าขนมเล็กๆน้อยๆนะอันนี้นะคะแบ่งมานะคะลุ้นและเสี่ยง ขอทุกคนโชคดีนะคะในความฝันของแม่ลอยงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ